ออนไลน์มันไม่ใช่ทางเลือก มันเป็นทางเดียวอ่ะ มันเป็นทางรอด
ใครที่คิดว่าจะทำธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ คือคุณมาถูก direction แล้ว
ผมว่ามันสำคัญจริงๆนะ
คุณพิชัยได้รู้จักกับบริษัท TheICON Group เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ต้องยอมรับความจริงว่าระบบที่นี่ดีจริงๆ สามารถเติบโตได้ใน ห้า ปีในแบบที่มันไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรเลย
คุณพิชัยคิดว่าออนไลน์มาสำคัญกับในการทำธุรกิจณปัจจุบันและในอนาคตมากน้อยแค่ไหนครับ
คือผมมองว่าวันนี้ออนไลน์มันไม่ใช่ทางเลือก มันเป็นทาง มันเป็นทางเดียวอ่ะ มันเป็นทางรอด คือใครไม่อยู่ในออนไลน์ผมว่าไม่มีแล้วอ่ะ ผมว่ามันสำคัญจริงๆนะ อย่างสมมุติว่าผมลงทุนทำ
ครับ
property อสังหาเนี่ย วันนี้ผมหลีกเลี่ยงออนไลน์ได้ไหม
ไม่ได้
ก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้
แต่ถามว่าออนไลน์ในการทำอสังหาริมทรัพย์อ่ะ มันสำคัญเท่ากับออนไลน์ในการค้าขายไหม ก็คงไม่เท่า
ครับ
ถูกไหม ในการค้าขายออนไลน์
แล้วแต่เชิงอุตสาหกรรมธุรกิจ
สำคัญกว่าอ่ะสำคัญกว่าแต่ขนาดอะไรที่มันเป็น
ครับ
capital intensive แบบนี้อ่ะ ที่เป็นเรื่องของ yield เป็นเรื่องของการลงทุนหวังผลระยะยาว วันนี้เรายังหนีออนไลน์ไม่ได้เลย แล้ววันนี้ในธุรกิจอื่นๆน่ะ ที่เป็นเรื่องของการค้าขายเราจะไปหนีได้ไงอ่ะ คือมันสำคัญนะ แล้วผมก็สนใจด้วยเพียงแต่ผมไม่เก่งด้านนี้
แค่รู้ว่ามันสำคัญแน่ๆ พูดง่ายๆถ้าย้อนกลับไปเมื่อต้นคลิปก็เป็นเรื่องของ direction คุณต้องมอง direction ให้ถูกต้องก่อน นั่นแปลว่าถ้าใครที่คิดว่าจะทำธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ คือคุณมาถูก direction แล้ว นอกจากนั้นคุณต้องไปดูว่าคุณต้องเจอผู้รู้ คุณต้องเจอทฤษฎีที่มันถูกต้อง คุณต้องมีวิธีคิดวิธีการทำแล้วก็เริ่มทำสักทีให้มันถูกต้อง ซึ่งณตอนนี้ครับออนไลน์ที่ผมกำลังจะพูดถึงอยู่คือว่าผมและบริษัทก็อยู่ในธุรกิจเกี่ยวกับ wellness เกี่ยวกับอุตสาหกรรมของการทำให้ชีวิตของผู้คนได้ดีขึ้น โดยการดูแลสุขภาพ พูดง่ายๆมันคือซื้อมาขายไป ในการเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์กับการใช้ระบบออนไลน์ โดยที่มีโรงเรียนสอนด้วยอย่างเงี้ยสมมุติถ้าผมมีโมเดลธุรกิจอะไรแบบเนี้ยให้คุณพิชัยได้วิเคราะห์หน่อยว่ามันจะ work ไม่ work ครับถ้าผมมีผลิตภัณฑ์ที่มีบริษัทที่มันถูกต้อง แล้วก็จดทะเบียนถูกต้อง นอกจากนั้นมีระบบในการสอนทำให้คนที่ทำอะไรไม่เป็นเลย สมมุติวันนี้คุณพิชัยอยู่ใน status ที่ไม่สามารถเลือกได้อะเงินทุนน้อยนู่นนี่ความรู้ไม่ได้มีเยอะประสบการณ์ไม่ได้มีเยอะขนาดนี้ และจำเป็นที่จะต้องเลือกอย่างนี้ถือว่าโอเคไหม
คือเหตุผลที่ผมมานั่งตรงเนี้ย
ครับ
มันก็คือเรื่องนี้แหละ
อืม
คือผมให้ความสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของระบบ แล้วก็รองลงมาก็จริงๆ business model กับระบบมันคู่กันแหละ เราจะบอกว่าอะไร
เราต้องมา parallel กัน
มาด้วยกันใช่ แล้วก็เป็นเรื่องของสินค้า
อืม
เป็นเรื่องของสินค้า ซึ่งที่เนี้ยมีครบ
นั่นแปลว่าผมเชื่อว่าคุณพิชัยได้ทำการวิเคราะห์จับผิดจับถูกมาหมดแล้วแหละ วันนี้ที่เรามานั่งคุยกันสาเหตุหลักๆ ก็คือว่าคุณพิชัยได้รู้จักกับบริษัท TheICON Group เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ศึกษาทั้งระบบ ถ้าเป็นติ๊กถูกก็คือติ๊กถูก โอเค สินค้ามันโอเค system ทุกอย่างใช้ได้ วันนี้ก็เลยเปิดใจในการที่ลองศึกษาดู ถูกต้องไหมฮะ
กลับไปที่จุดที่ผมได้เคยเอ่ยนั่นแหละว่าคนรอบตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้สบายทุกคน
ครับ
ผมก็มองหามานานละ มันมีอะไรไหมที่เราจะช่วยคนได้ ทั้งคนรอบตัวและคนอื่นๆที่เขาอะอยู่ในจุดแบบที่คุณอันพูดเมื่อกี้ คือไม่มีทั้งทุนไม่รู้จะทำอะไรดี ความรู้ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรเนี่ย จน ผมได้มาเจอคุณพอผมก็รู้สึกว่ามันมีความเป็นไปได้น่าสนใจเนื่องจากว่าผมอะเชื่อมั่นเชื่อในระบบอยู่แล้วแล้วระบบที่นี่ดีมากสามารถเติบโตได้ในห้าปีในแบบที่ไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างนี้
อืม
ผมก็ต้องยอมรับความจริงว่าระบบที่นี่ดีจริงๆอย่างที่สองก็คือ
ครับ
business model
ครับ
ดีมาก
อืม
แล้วก็สินค้าดีได้รางวัลมีความหลากหลายมีสินค้าใหม่เข้ามาตลอดเวลาจนผมรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะทำอะไรได้บางอย่าง
อืม
สำหรับคนที่ไม่ได้มีความพร้อมทุกอย่างถามว่าวันนี้
ครับผม
ผมจำเป็นไหมที่จะต้องเข้ามา bridge กับไอคอน
no เลย
ไม่จำเป็น
no เลยใช่ฮะ
ไม่จำเป็นก็คือว่าวันนี้ อยากจะให้ทางเลือกคนที่กำลังมองหาอะไรทำอยู่ว่า The iCon เนี่ย มี business model ที่ดีและมีทีมที่แข็งแกร่งเข้ามาแล้วจะสอนออนไลน์ให้ซึ่งเป็นการสอนที่ให้ความรู้ที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าผมกล้าแนะนำดีกว่าว่าเพราะมันไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรเลยคุณลองเข้ามาศึกษาดูไหมเพราะว่าถ้าคุณเข้ามาศึกษาดูเข้ามาเรียนรู้ได้ความรู้สามวันเนี่ย แล้วรู้สึกว่าอยากจะ say no say goodbye ก็ไม่มีเงื่อนไข
ก็ยังมีความรู้ติดหัวไปอยู่ดี
ไม่มีเงื่อนไขแต่ถ้ารู้สึกเห็นด้วยรู้สึกว่าอยากจะไปต่อก็มีทีม
เป็นทีม support
เป็นทีม support ที่จะไปต่อเพื่อที่จะก้าวเข้ามาในในในธุรกิจเนี่ย
ครับ
ในการค้าออนไลน์เนี่ย
แบบ professional เนอะ
แบบ professional แบบมีตัวช่วยวันนี้ผมคิดแบบคนไม่รู้นะเพราะผมก็ไม่รู้อยู่ดีๆให้ผมจะค้าออนไลน์
อืมครับ อืม
ให้ผมไปหาสินค้าเองให้ผมไปเรียนรู้การค้าออนไลน์เองให้ผมไปฝึกยิง ad เองให้ผมไปทำอะไรเองแบบนั้นน่ะ ผมมองว่ามันหมดเวลาละ
โอเค
เหลือไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ไปได้
ครับอืม
ถ้าห้าปีที่แล้วสิบปีที่แล้วนะ
อีกเรื่องหนึ่ง
สุ่มๆมานะ
อืม
ทำได้แต่วันเนี้ยพอทำไม่ได้แล้วก็กลับไปสู่จุดที่ผมเคยคิดว่า
อืม
ก็ในเมื่อออนไลน์มันน่าทำแต่ว่ามันก็ทำยาก อันนี้มันก็เหมือนกับเป็นเรื่องประจวบเหมาะพอดีเลยว่าวันเนี้ยคุณไม่ต้องมีสินค้า คุณไม่ต้องมีระบบแต่คุณก็จะได้ทุกอย่าง
เพราะที่นี่มีให้ครบอยู่แล้ว
ที่นี่มีให้พร้อมและผมมาเป็นกองหน้าให้ผมคงไม่ได้ดูแลอะไร
ครับ
ผมแค่มาแนะนำคนที่จะดูแลก็คือทีมที่อยู่ข้างหลังผมก็คิดไปตั้งนานนะคิดไปคิดมาคิดไปคิดมาว่าควรจะทำสิ่งนี้ไหมควรจะแนะนำสิ่งนี้ไหมเพราะว่าก่อนที่ผมจะตัดสินใจอ่ะจริงๆอ่ะผมเชื่อในตัวเองนะผมเชื่อมั่นในตัวเองไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ช่างอ่ะผมรู้ว่าผมทำอะไรอยู่แล้วผมทำเนี่ยต้องมองว่าทุกคนต้องได้ประโยชน์เรามองยังไงเราก็ไม่เห็นข้อเสียผมก็ลองถามคนนู้นถามคนนี้ถามปรึกษาคนนู้นคนนี้ดูเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าผมคิดแล้วผมจะเพราะผมก็
อืม ครับ ผมเชื่อว่าเช็คมาหมด <laughs> ผมเชื่อ
ผมก็คุยผมก็คุย
ผมเชื่อ
เชื่อผมไหมหลายคนเขาก็บอกเฮ้ยเจ้าจริงเหรอ
ครับ อืม
บางคนก็บอกว่าไอคอนเขาก็รู้จักมานานแล้วเรียนออนไลน์เขาก็เรียนแล้วเขาก็เคยเข้ามาแล้วก็ไม่เห็นประสบความสำเร็จเลยนู่นนี่อะไรก็มีหมด
ฮะ ครับ อืมอืม
ไม่ได้ว่าไม่มีคนมีทุกแบบอยู่แล้ว ผมปรึกษาทั้งคนที่อยู่ในเลเวลเดียวกับผมนะที่เป็นนักธุรกิจนะก็จะได้คำตอบลักษณะหนึ่งหรือผมลองถามคนที่แบบเขาไม่มีทุนอะว่าเขาคิดยังไงอะ
ครับ แบบหนึ่ง อืม
ก็จะได้คำตอบที่ที่อยากทำก็มีนะ
อีกแบบหนึ่ง
แต่บางคนเขาก็รู้จักอยู่แล้ว เขาก็จะพูดว่าเอ้ยเขารู้จักแล้วคือเหมือนเหมือนกับว่าผมเพิ่งรู้จักไอคอนได้ไม่กี่เดือน
ครับ
ถูกไหม
ฮะ
ผมรู้สึกตื่นเต้นนะ มันมีอะไรแบบนี้ด้วยผมเพิ่งรู้จักได้หกเดือนคุยกับคุณพอไม่นานมานี้เอง
ครับ ไม่แปลกใจหรอกครับรู้จักผมวันแรกเลยวันเนี้ยอืมอืม
แต่ว่า แต่ว่าใช่ แต่ว่าแต่ว่าบางคนอ่ะเขารู้จักไอคอนมาตั้งสามปีแล้วสมมตินะเขาเลยจุดตื่นเต้นไปแล้วอ่ะบางคนเข้ามาแล้วก็ไม่ได้ทุกคนจะประสบความสำเร็จในทุกอย่าง
<laughs> เออครับ ครับ ถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหม
ถูกต้อง
บางคนก็เข้ามาแล้วอาจจะเลิกออกไปก่อนจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะผมมองอย่างนี้ผมแยกเป็นสองส่วนนะ
อืม ครับ
ผมก็กลับมานั่งคิดกับตัวเองนะว่าส่วนแรกก็คือผมจะตอบคำถามคนที่บอกว่าเอ้ยเคยทำแล้วเอ้ยไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้มีช่องตรงนู้นตรงนี้ถ้าเรามองหาข้อไม่ดีของสิ่งที่เราจะทำนะจนเจอ แล้วเราก็บอกมันอย่างนั้นอย่างนี้มันมีจุดอ่อนอะเรียกว่าจุดอ่อนแล้วเราไม่ทำนะ
อืม แล้วก็ไม่ทำ
ชีวิตนี้เราจะไม่ได้ทำอะไรเลย
ถูก <laughs> ถูก
ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย
อันนี้ผมเห็นด้วยใช่เออใช่ครับ
ถูกไหมแล้วมีคนแบบนี้ไม่น้อยนะผมบอกให้เลยไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแล้วคนแบบนี้นะจะมองหาอะไรสิ่งที่มันสมบูรณ์แบบมันหาที่ติไม่เจอหาช่องโหว่ไม่เจอข้อแรกคือเขาหาไม่เจอหรอก
ครับ ที่เป็นไอเดียลเลย ฮะ
ข้อที่สองถึงหาเจอนะมันก็จะอยู่ไม่นานคู่แข่งก็จะเข้ามาความเปลี่ยนแปลงมันเร็วมันจะอยู่ไม่นานอยู่ดีสุดท้ายมันก็จะต้องเริ่มยากขึ้นมีคู่แข่งมีช่องโหว่อยู่ดี
ครับ แล้วก็วนกลับมาหาใหม่อยู่ดี
หรือบางทีเขาก็จะไปเจอกับดักเลยไปขาดทุนเลยไปโดนหลอกหรือไปซื้อหุ้นตอนดอยพอดีไปซื้อตอนแพงเพราะตอนที่ทุกอย่างมันดูดีที่สุดอ่ะคือช่วงที่ต้องหลีกเลี่ยงต่างหาก
อ๋อ อ่า มันทูเลทแล้วใช่ไหมฮะ <laughs> ใช่ใช่
ถูกไหม หรือก็จะไปเจอคนหลอกพอดีว่าทุกอย่างมันดีไปหมดผลตอบแทนก็สูงความน่าเชื่อถือก็สูง
ครับ อืม ครับ
paperwork ก็ดีแล้วสุดท้ายไปเจอแชร์ลูกโซ่ไปเจออะไรไปเจอโดนหลอกเนี่ยคือโจทย์มันผิดไงว่าคนที่มองหาแต่อะไรที่สมบูรณ์แบบไม่มีช่องโหว่เนี่ยโอกาสพลาดสูงมากเลยนะ
อืม อืมก็กลับมาที่เรื่องโจทย์ที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นคลิปต้องครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรเราต้อง weight
ครับ
เราต้อง weight ว่าอาจจะมีบางอย่างของ THE iCON เนื่องจากคนมันเยอะมาก
อือฮึ
คนเข้ามาเยอะมากก็ต้องมีคนที่ไม่ประสบความสำเร็จและคนที่ประสบความสำเร็จสินค้าบางอย่างก็อาจจะออกไปในตลาดเยอะมันก็ต้องมีขายยากขายง่ายนู่นนี่
เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องธรรมดาแต่เราเอาเรื่องนี้มา
ครับ
weight กับเรื่องอื่นๆดูซิอย่างเช่นเราได้ระบบที่ดีเราได้แต้มต่อเราได้ตัวช่วยเราได้ทีมอะไรตั้งเยอะตั้งแยะคุณก็ลอง weight ดูแล้วกันว่า น่าสนใจไหม